สวัสดีครับเราอยู่กับช่องออป้าเทียวออป้าเทียวกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อะไรครับอ่ะอันนี้นะสั่งเลย ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันติดตามกันนะครับขอบคุณครับกกดไลค์กดแชร์กดติดตามใหเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ